สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับทุกท่านนะครับ ทุกค่ายทุกช่องครับ วันนี้ก็มาดูเจ้า ดี ซี เจ็ดสิบ จี พัทตู้แอร์เกี่ยวข้าวครับ เป็นปีแรกครับที่ได้ลงมือเกี่ยวนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มพัฒนาทีละขั้นนะครับ สำหรับเจ้ามือใหม่คนนี้ครับ มาดูการทดสอบการข้าวล้มครับ เครื่องนี่แทบไม่ได้จะเร่งเลยนะครับ เขาถูกระบบบริษัท ของ ดี ซี เจ็ดสิบเท่านั้นนะครับ โอ้โห เครื่องนี่ เร่งไม่เตลิดขีดนะครับสำหรับท่านผู้นี้นะครับ เป็นอีกท่านหนึ่งที่ใจเย็นนะครับสำหรับ การเกี่ยวข้าวนะครับ ซึ่งหายากนะครับสำหรับ คนใจเย็นนะครับ แล้วก็ คนทำตามกฎระเบียบ ของ รถ จะอ่านคู่มือแบบละเอียดนะครับ ว่าไม่ต้องเร่งแรงและไม่ต้อง ใช้ไปตามกำลังของมันนะครับ มันจะได้อยู่กับเราทนและนาน เฮ้ย เอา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  ก็ฝากด้วยนะครับสำหรับ ดี ซี เจ็ดสิบ ตู้ เอ นะครับ คันนี้ เป็น ท่านที่ขับรถใจเย็นนะครับ นะครับ ไปแบบสบายๆครับสไตล์เขาเองนะครับ อันนี้เปลี่ยน โชเฟอร์แล้วครับ อันนี้ก็ฝีมือก็เริ่มพัฒนานะครับ นี่ครับอ่า อันนี้ พัฒนาด้วยเจ้าของเองนะครับ ฝึกไปฝึกมาตอนนี้ก็เริ่ม ถนัดเริ่มเชี่ยวชาญนะครับ ในการอ่านเกมอ่านไลน์แล้วก็การเกี่ยวข้าวนอนกับข้าวยืนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่อยากจะเกี่ยวตอนกลางคืนแล้วครับ อยากเกี่ยวแต่กลางวันแล้ว ตอนแรกอยากเกี่ยวแต่กลางคืนครับกลัวคนเห็นหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ แต่ตอนนี้ว่าว่าอยากเกี่ยวแต่กลางวันแล้วมันมองง่ายครับอ๋อทำไมไม่บอกแต่แรกครับผม ก็ มันอยู่กับ ไอ้นั่นด้วยนะ การเวลาด้วยนะครับ ไฟบังคับหรือไฟไม่บังคับ บางทีไฟบังคับต้องเกี่ยวกลางคืน ถ้าไฟไม่บังคับก็เกี่ยวกลางวัน ดูครับ นี่ก็ไม่เน้นเร็วครับ เน้นทำงานปกติครับของเครื่องยนต์ เพื่อจะได้รักษาเครื่องยนต์หรือเปล่าครับ น่าจะใช่เลย ดูจากการ บรรจงและการบรรเลงก็ดูครับ ตามสเต็ปเลยนะครับสายเครื่องตั้งยังไงก็ไปอย่างนั้นเลย เจ้าของนายืนคอยนานแล้วเซ็งแล้ว อยากขนข้าวแล้วอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเขาจัดเองนี่นี่เขาเก็บแบบฝีมือไม่ต้องเร็วครับเจ้าของนาเออใจเย็นๆดูนะครับนี่ งานฝีมือจริงๆนะครับ นะ ทำไมฝีมือนี่ทำไม่ได้นะถ้าคนใจร้อนนะ ดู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  ไอตัวปันมันยังจะไม่หมุนแล้วลูกพี่เอ้ย เออ ฝากผลงานด้วยนะครับ ตู้แอร์ครับ ดี ซี เจ็ดสิบ ถ้าเอาตู้แอร์ออกน่าจะเกี่ยวเร็วกว่านี้นะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ อันนี้มันแอร์มันเย็นหรือเปล่ามันจะหลับจะหลับไม่หลับเลยก็เลยประมาณนี้แหละเอา ดู โอ้เท่นะนี่ เหมือนรถถังเลยอ่ะ เดี๋ยวดูผลงานของแกนะ นี่ สังเกตดูขานั่งไกวเลยเยอะ เชิบเชออ่ะป้องอย่าจังไอ้ลิกเลยวะ อี อ่ะคลิปนี้ก็ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อน ใจเย็นโพดบัด คนไทยก็จะหลับ ไอ้คนยืนรอข้าวก็จะหลับ โอ้ยับจริงๆเดี๋ยว มาติดตามคลิปต่อไปให้ชมครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับที่ให้กำลังใจและ ติดตามรับชมนะบัด ก็ ไม่มีอะไรจะมาถ่ายก็ บ้านนอกบ้านนาก็จะถ่ายแบบนี้เลย เดี๋ยวหน้านี้เสร็จก็ไปถ่ายรถไถอีกครับ อ่าแล้วก็รถ ตุ๊กๆรถเกษตรนะครับแต่วันนี้ ยังไม่ค่อยว่างไม่ค่อยมีเวลาครับ ก็วันนี้ก็ได้มาถ่าย รถ เกี่ยวลงครับเดี๋ยวก็ บ่ายๆก็จะไป ลอยกระทงอีกวันนี้ ฝากทิ้งท้ายนะครับ เดี๋ยวจะมาลงคลิปต่อไปให้ดูครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ